จะนอนใส่เสื้อผ้า
สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ
หัว ก็ใส่เสื้อ
พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์
เจ้า เป็นว่า
สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ GPX Gentleman นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ครูไปยืมรถนักศึกษาคันหนึ่งมาก็เป็น GPX เหมือนกัน อันนั้นเป็นอะไร GPX Demon GR อะไรเนี่ยนะครับ คันนั้นก็เจอปัญหาคือซีลโช้คด้านขวารั่ว ส่วนคันเนี้ยก็เป็นรถของอดีตลูกศิษย์ครูนะครับ ก็สัปดาห์ก่อนก็มาปรึกษาว่าเดี๋ยววันจันทร์วันเนี้ยจะขอนำรถเข้ามาเปลี่ยนซีลโช้คหน่อย นะครับ ครูก็บอกว่าก็เอามาสิ เอามาแล้วเดี๋ยวก็ดำเนินการแก้ไขด้วยตัวเองเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งทั้งคันอะไรนะครับ GPX Demon GR อะไรเนี่ยนะครับ กับ Gentleman เนี่ย มันใช้โช้คแบบหัวกลับนะ Upside Down ทั้งคู่ นะแล้วมีปัญหารั่วเหมือนกันนะครับ ก็ครูก็แนะนำลูกศิษย์ให้เขามาจัดการถอดนะครับ ตัวกระบอกโช้คเนี่ยนะครับ มันจะติดอยู่กับแผงคอบนและแผงคอล่าง
จริงๆอะถ้าเกิดมันเสมอกันแล้วอะ เรียก เรียกว่าอะไรอะ
ก็ ถอดออกไปเสร็จเรียบร้อย
วันนึงก็บินเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่นี้บินข้างเดียว
ก็นำกระบอกออกไป แต่ก่อนจะถอดนี่คือมันต้องถอดแล้วด้วยครับ ถอดล้อ ถอดบังโคลนถอดคาลิปเปอร์เบรกตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับการถอดรถทั่วๆไป นะหลักๆคือครูจะพาเราไปดูว่าถ้าเราจะถอดเปลี่ยนซีลโช้ค upside down เนี่ย ไอ้ GPX Gentleman คันเนี้ยมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง นะนั้นบางอย่างคือครูขอละไว้นะครับ ไม่ได้เอาทุกเม็ดทุกช็อตอย่างเดียว อ่ะ ไปดูต่อครับ
ง่าย
อ่ะอันนี้เขากำลังประกอบชุดคลัตช์ GTO กันอยู่นะฮะ อ่ะเอาโช้คตั้งเลยครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ โสรถ ทีเนี้ยเดี๋ยวครับ ทีเนี้ยคันเนี้ยตอนที่ครูมาดูทีแรกเนี่ยคือครูก็บอกแล้วว่า เปลี่ยนซีลโช้คเปลี่ยนชุดซ่อมโช้คไปก็ไม่หายจับโช้คนอนๆครับ เพราะอะไรครับ อันเนี้ยมันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนิ้วที่ครูชี้อยู่เนี่ย คือแกนโช้คมันสึกไปขนาดนี้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนซีลไปก็รั่วเหมือนเดิม นะฮะเนี่ยชัดเจนไหมครับ เป็นรอยอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยเอานิ้วลูบไปเนี่ยสะดุดเป็นแอ่งเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะถามลูกศิษย์ก่อน ถ้าเบิกโช้คใหม่คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
5,800ครับ
5,800คือสองข้าง
สองข้างครับ
ครึ่งหมื่นใช่ไหมครับครึ่งหมื่น
ครึ่งหมื่น
ทีนี้วันนี้โสรถซื้ออะไรมาบ้างครับ
ซื้อซีลกับน้ำมัน
ซีลอย่างเดียวรวมยางกันฝุ่นไหม
รวมยางกันฝุ่นด้วยครับ
มีกิ๊บล็อกไหม
ไม่มีครับ
ซีลกับยางกันฝุ่นสองข้างสองชุด
600 กว่าบาท
600กว่าบาทแล้วน้ำมันโช้ค
ลิตรละ 1,000ครับหรือซื้อมาครึ่งลิตร
ลิตรละ 1,000 ยี่ห้อหมูตุ๋น
YSS ครับ
YSS ก็เบ็ดเสร็จวันนี้ก็มีค่าไหลไปแล้วประมาณเท่าไหร่พันต้นๆ
1,100
1,100 บาท แต่ทีเนี้ยครูก็บอกลูกศิษย์แล้วว่าเปลี่ยนไปมันก็รั่วเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้ถอดมาเรียนรู้
ครับ
เดี๋ยววันหน้าเราจะค่อยเปลี่ยนทั้งเซตใหม่ก็ว่ากันไป เริ่มตั้งแต่อย่างนี้เลยนะครับเขาถอดโช้คมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะกระบอกอย่างนี้นะ เมื่อเช้าเจอปัญหาแรกเลยนะครับคืออะไรครับ เอาตัวเก่ามาก่อน
หัวน็อตเนี่ยครับ
น็อตยึดสกรูยึดฝาตัวเนี้ย ทั้งสองข้างเลยไม่มีเหลี่ยมเลยเป็นสนิมใช่ไหมฮะครูก็มาจัดการแกะ
ครับ
แก้ปัญหาให้ เดี๋ยวจำลองจากตัวนี้อันนั้นวางมาเลยครับ เปิดฝาครับ อ้าวเจ้าไม่ใช้สี่แฉกอ่ะ
ขูดไว้เฉยๆทำไม
เมื่อเช้าจะไปส่งลงกลึงเลยใช่ไหมครับจะไปเชื่อมแล้วนะครูบดีครูทำรถประกอบคัดไอ้เครื่อง
ครับ
Honda D มานั้นอยู่นะครับพอทำเสร็จก็เลยมาถอดให้ ปึ๊บพอเราถอดฝาปิดเสร็จปั๊บเราจะเจอใช่ไหมครับตรงนี้เป็นอะไรครับ
เบอร์
เบอร์ 14ทีเนี้ยมันใช้บล็อกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมแค่สองด้านอย่างนี้
14
แล้วเราเนี่ยไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษเหมือนทางศูนย์เขาเราก็จะต้องใช้ประแจปากผสมเบอร์14หรือปากตายก็ได้เบอร์14 15ก็มาทำการทำไมครับ
ไข
คลายคลาย อันนี้โสรถเขาไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ยแค่เปิดฝาตัวเนี้ยวงแทบแตกเลยครับ เหม็นใช่ไหมครับ
ครับ
อ้าวเปิดเอาขึ้นเลย เอาออกสิครับ อ้าว นะครับเราเอาตัวนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับโครงสร้างจะอยู่อย่างนี้นะอันนั้นฝาปิดอยู่นั่นแล้วนะครับ จากนั้นเอากลับครับเดี๋ยวก่อนนะก่อนจากนั้นให้เราทำไมครับเอากระบอกเนี่ยไปเทน้ำมันโช้คออก เดี๋ยวครูพาไปดูน้ำมันโช้คอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวครูพาเดินไปดูนะครับ ต้องเอาหลบไว้ก่อนนะครับเนี่ยโอ้โหเหม็นทั้งดำทั้งเหม็นเลยครับกลัวพี่ปุ้ยจะเดินเตะกระจายนะครับเดี๋ยววงแตก นะต้องเอาไปหลบไว้ก่อน
สุดในรุ่นแล้ว
ให้เรานะครับเอากระบอกโช้คเนี่ยไปคว่ำแล้วก็ทำไมครับดึงแกนดึงกระบอกไล่น้ำมันเก่าออกให้หมด
ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วมันหกกระจายแล้วเหม็นหึ่งเลยนะฮะ พอเราไปเทน้ำมันออกไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเอาหงายขึ้นมาครับ ตั้งกับพื้นเลยเนี่ยตั้งบนนี้เดี๋ยวบนกระดาษดิ นะ ให้เราจัดการนะครับ งัดยางกันฝุ่นหรือซีลกันฝุ่นตัวนี้ออก นี่นะนี่ตัวนี้คือซีลกันฝุ่นนะครับก็งัดออกมาด้วยไขควงปากแบนด้วยอะไรก็ได้งัดออกไปแต่มันหลุดไม่ได้นะงัดแล้วมันจะอยู่ทรงนี้นะครับ พอยางกันฝุ่นออกเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ให้ถอดตัวคลิปล็อกเนี่ย เห็นไหมคลิปล็อกก็ผุใช่ป่ะครับ
ครับ
คลิปล็อกเอาอะไรถอดครูก็ใช้ไขควงปากแบนซี่ลวดแหลมๆก็ได้ เวลาแคะถ้าเกิดแกนมันยังไม่ได้เป็นรอยท่านก็ระวังเครื่องมือจะไปโดนแกนเป็นรอย แต่ครั้นี้แกนมันเสียอยู่แล้วใช่ป่ะครับ
ครับ
แงะคลิปออกไปปุ๊บ พอแงะคลิปออกไปเสร็จเรียบร้อยทำท่าก่อนว่าเดี๋ยวต้องทำยังไง นะอย่าเพิ่งกระตุกนะครับ พอแงะคลิปล้อออกไปเสร็จนะครับให้มือหนึ่งให้เราจับทางด้านล่าง และมือหนึ่งจับที่กระบอก เดี๋ยวครูถอยขยับมานะครับ แล้วให้เราทำไมครับกระตุกกระตุกน่ะ มันจะหลุดออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อเช้ามันไม่ได้ออกง่ายอย่างนี้นะทั้งสกปรกทั้งเลอะอันนี้คือเขาไปล้างมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ พอเรากระตุกเสร็จปุ๊บอันนี้คือกระบอก อันนี้คือแกนใช่ป่ะครับเราจะต้องมาถอดชิ้นส่วนต่อ
ครับ
ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแหวนล็อกเราก็ทางออกครับ มันจะมีปากอยู่นะครับเอาไขควงปากแบนจิ้มแล้วบิดหน่อยนึงแล้วก็ทางออก นี่นะตัวนี้จะออกมาก่อนนะครับ พอตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บโอเควางเลยครับ เสร็จแล้วมันจะมีปอกนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ขึ้นมานะครับเอาขึ้น โอเคนะโอเคนะครับ จากนั้นจะเป็นแหวนรองนะครับนี่แหวนรอง เอาแหวนออก แล้วก็จะเป็นซีลครับซีลก็ลูดขึ้น เวลาท่านจะประกอบกับท่านใส่หน้าซีลให้ถูกด้วยนะครับหน้าซีลนี่คือเอาทางด้านที่เป็นยี่ห้อเป็นเบอร์ลงข้างล่างหรืออยู่ข้างนอกนะครับ นี่คือซีล ซื้อมา2ชุดเท่าไหร่600 โอเคนะครับ
600 ครับ
พอซีลออกไปเสร็จปุ๊บเป็นอะไรครับ
กิฟล็อกครับ
กิ๊บล็อกลวดล็อกสปริงล็อกเอาขึ้น แล้วถึงจะเป็นอะไรครับ
ยางกันฝุ่น
ยางกันฝุ่น นี่ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เอาถอดต่อครับ เมื่อเช้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยมันมีน้ำมันโช้คอยู่ใช่ป่ะครับแล้วมันจะมีขี้โคลนขี้เลนอยู่ในเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็โสรถก็จะมาทำการถอดตัวนี้ใช่เปล่าครูก็ถามว่า
ครับ
แล้วเวลาคุณคลายตัวเนี้ยคุณรู้ได้ยังไงว่าเดี๋ยวตอนใส่กลับไปเนี่ยมันกี่เกลียวกี่มิล
ใช้เวอร์เนียวัด
ครูก็บอกว่า ถ้ามีเวอร์เนียให้เอาเวอร์เนียมาวัดก่อนว่าจากปลายเกลียวตัวเนี้ยจนถึงน็อตตัวเนี้ยมันกี่มิล เมื่อเช้าจากที่วัดกี่มิล
13ครับ
13 มิลนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเวอร์เนียหักก้านไม้กวาดลวดก็แล้วแต่ ไม่มีอะไรเลยก็ใช้วิธีทำไมครับนั่งนับเกลียวว่าประมาณกี่เกลียวอ้าว
ใช้แจเบอร์19ครับ ไขออก
ไงเมื่อเช้าทำเงื้องึกงักงักใช่ไหมฮะของปอยฝ้ายมาลายพรใช่ป่ะครับ
ครับ
แต่พอทำไปหนึ่งเที่ยวแล้วมันรู้เลยใช่ไหมฮะภาษาอังกฤษเรียกอะไร get ใช่ไหม
7
มัน get ละมันเริ่มเข้าใจ
เรียนรู้และ
น่ะ ปั๊บข้างในมีสปริงอยู่ระวังมันดีด ปั๊บเป็นน็อต นี่เป็นน็อต โอเค เป็นตัวอะไรครับแหวนรองเป็นบ่ารอง
แหวนรอง บ่ารองครับ
โอเคนะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับเป็นปอก
ออก
ตัวเนี้ยมันคืออะไรครับลูกสูบโช้คอะแหละเพราะมันจะมีแหวนอยู่ไอ้รูนี่ก็คืออะไรครับ
รูน้ำ
วาล์ว
วาล์ว
โอเคนี่ขนาดล้างนะยังกลิ่นหึงๆอยู่เลย แล้วเทออกมาคืออะไรครับ สปริง
สปริง
ตอนถอดตอนรื้อออกมานะครับ ทีอยู่ล่างทีอยู่บนครับ
ที่อยู่ล่างครับ
ทีอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรอีกไหมข้างใน
เป็นแกนแล้วครับ ที่ดึงไม่ออกแล้ว
เทมาครับ
แค่นี้แหละครับ
เคลียร์นะทีนี้หงายข้างล่างขึ้นมาครับถ้าอยากจะถอดต่อข้างล่างนี่ยังมีอะไรอยู่ครับเนี่ย
น็อตหกเหลี่ยม
น็อตหกเหลี่ยมแต่เราไม่รู้จะรื้อมาทำอะไรใช่ไหมครับเราบอกเราล้างแค่นี้ก็คือพอแค่นี้
ครับ
จับตั้งอย่างเก่า เพราะฉะนั้นขั้นตอนนะครับในการถอดโช้ค อัพไซด์ดาวน์ GPX Gentleman นะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเราถอดออกมาเสร็จปั๊บก็ให้เราไปทำไมครับ
ล้างทำความสะอาด
ไปล้างน้ำฟาร์มสะอาดส่วนสะอาดมากสะอาดน้อยก็อยู่ที่แต่ละคนแล้ว ก่อนจบคลิปครูให้ดูรอยอีกทีนึงนะครับนี่รอยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเห็นรอยไหมครับเนี่ยชัดเจนไหม ให้เจ้าของลองลูบเองสิครับเจ็บนิดๆจี๊ดเลยใช่ไหม
จี๊ดเลยแหละ
ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเดี๋ยวรอคลิปประกอบนะครับสวัสดีครับ